นี่ก็ กาเลต้าอิตาลีกับ วีรชนพีเค ต่อยทีเดียวครับวีรชนในสปป.ลาว กรรมการนับครับ ต่อยขวา ยกแรก ต่อยวีรชนเข้ามา แล้วซิโอก็มีนั่นครับ ต่อยครับหนึ่งก็ไม่หล่น อ้าว โอ้มีเซครับ กรรมการนับไหมมันจะนับไม่นับไม่แน่ใจครับเหมือนกับก้ำกึ่ง แม่โดนสวนเหมือนกัน ชื่อวีรชนสปป.ลาวครับ มวยนมเล็กครับไข่ดอนก็มีอาการหล่นเหมือนกัน ยกต้นยกมาเดือดเลย นี่เหมือนกัน อ๋อบอกว่าโดนตาเหมือนจะฟ้องว่าโดนตา ยกหนึ่งครับ เหมือนจะฟ้องว่าโดนตา จะ ได้ไหม ต้องดูครับ เหมือนกับจะ เอาไม่เอา ต้องถามนักมวยด้วย น่าจะต่อยได้เอ้า ต่อยได้ไม่ได้ เอามาใหม่ครับยกหนึ่งครับแม่ยกนี้เดือดหน่อย ว้าว หล่นครับหล่นหนทอง กับการนับไปเที่ยวนี้ ครั้งแรกเหมือนกับไม่นับแต่ครั้งนี้อ้าว นับเปล่าไม่รู้ครับเขาตั้งผมไม่แน่ใจ แม่ยกหนึ่งก็เดือดแล้วครับ เหมือนกับมาถามแต่เหมือนกับจะนับอ้าว วีรชนได้นับก่อนแต่ตัวเองโดนก็มีอาการ หงายครับหงาย การจับครับหมดยกหนึ่งครับขึ้นมายังมีอาการอยู่ครับ มวยนวมเล็กเองเนี่ยครับ สปป.ลาว